วันอาสาฬหบูชา ปี สองห้าห้าแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ สามสิบ กรกฎาคม โดย วันอาสาฬหบูชา ซึ่งก็คือวันที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงธรรมเทศนา หรือ หลักธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็น ครั้งแรก สำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคน คงทราบกันดีว่าทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี จะตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง นั่นคือ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งในปี สองห้าห้าแปด นี้ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ สามสิบ กรกฎาคม ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด แต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบความเป็นมา เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาเท่าใดนัก ดังนั้นวันนี้ เรามีประวัติวันอาสาฬหบูชามาฝาก ทั้งนี้คำว่าอาสาฬหบูชา สามารถอ่านได้สองแบบ คือ อาสาฬหบูชา หรืออาสาฬหบูชา ซึ่งจะประกอบด้วยคำสองคำ คืออาสาฬหะ ที่แปลว่าเดือนแปดทางจันทรคติกับคำว่าบูชา ที่แปลว่าการบูชา เมื่อนำมารวมกันจึงแปลว่าการบูชาในเดือนแปด หรือการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือนแปด วันอาสาฬหบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็น ครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้สองเดือน โดยแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นมคธ จนพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แปลว่า พระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมซึ่งหลังจาก ปฐมเทศนา หรือเทศกันแรกที่พระองค์ทรงแสดงจบลง พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ได้ประทานอุปสมบทให้ ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระโกณฑัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ต่อมาพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทตามลำดับ สำหรับใจความสำคัญของการปฐมเทศนา มีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางกลางถูกต้องและเหมาะสมที่จะให้บรรลุถึงจุดหมายได้ มิใช่การดำเนินชีวิตที่เอียงสุดสองอย่างหรืออย่างหนึ่งอย่างใดคือ การหมกมุ่นในความสุข ทางกาย มัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงรวมความเรียกว่าเป็นการหลงเพลิดเพลินหมกมุ่นในกามสุขหรือกามสุขัลลิกานุโยค การสร้างความลำบากแก่ตน ดำเนินชีวิตอย่างเลื่อนลอยเช่นบำเพ็ญตบะการทรมานตน คอยพึ่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น ซึ่งการดำเนินชีวิตแบบที่ก่อความทุกข์ให้ตน เหนื่อยแรงกาย แรงสมอง แรงความคิดรวมเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ดังนั้นเพื่อละเว้นห่างจากการปฏิบัติทางสุดเหล่านี้ต้องใช้ทางสายกลางซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา โดยมีหลักปฏิบัติเป็นองค์ประกอบแปดประการ เรียกว่า อริยถังคิกะมรรค หรือ มรรค มีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบคือรู้เข้าใจถูกต้องเห็นตามที่เป็นจริง สอง สัมมาสังกัปปะดำริชอบคือคิดสุจริตตั้งใจทำสิ่งที่ดีงาม สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือกล่าวคำสุจริต สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ คือการกระทำที่สุจริต ห้า สัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ คือประกอบสัมมาชีพหรืออาชีพที่สุจริต หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ คือเพียรละชั่วบำเพ็ญความดี เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ คือทำการด้วยจิตสำนึกเสมอ ไม่เผลอพลาด แปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ คือคุมจิตให้แน่วแน่มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน สอง อริยสัจสี่ แปลว่าความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส ได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ ได้แก่ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ บุคคลต้องกำหนดรู้ให้เท่าทันตามความเป็นจริงว่ามันคืออะไร ต้องยอมรับรู้ กล้าสู้หน้าปัญหา กล้าเผชิญความจริง ต้องเข้าใจในสภาวะโลก ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ไม่ยึดติด สอง สมุทัย ได้แก่เหตุเกิดแห่งทุกข์หรือสาเหตุของปัญหา ตัวการสำคัญของทุกข์คือตัณหา หรือเส้นเชือกแห่งความอยาก ซึ่งสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นๆ สาม นิโรธ ได้แก่ความดับทุกข์ เริ่มด้วยชีวิตที่อิสระอยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญา สี่ มรรค ได้แก่กระบวนวิธีแห่งการแก้ปัญหา อันได้แก่มรรคมีองค์แปดประการดังกล่าวข้างต้น กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา พิธีกรรมโดยทั่วไปนิยมกระทำในวันนี้คือการทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา และสวดมนต์ ในตอนค่ำก็จะมีการเวียนเทียนที่เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเรา ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรเข้าวัดเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อีกทั้งยังเป็นการช่วยชะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใส จะได้มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตในยุคที่ค่าครองชีพถีบตัวสูงขึ้นอย่างนี้ วันเข้าพรรษา ปี สองห้าห้าแปด ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม วันนี้เรามีประวัติวันเข้าพรรษา ความสำคัญของวันเข้าพรรษา หมายถึงอะไร เรามาดูไปพร้อมๆกัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าแปด ก็จะถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษานั่นเอง ประวัติวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาแปลว่าพักฝน หมายถึง พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาล มีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์และเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำแม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่าไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นๆจนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษา ให้ภิกษุอยู่ประจำที่ตลอดสามเดือนในฤดูฝนคือเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี เรียกว่าปุริมพรรษา ถ้าปีใดมีเดือนแปดสองครั้งก็เลื่อนมาเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง และออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เรียกว่าปัจฉิมพรรษา เว้นแต่มีกิจธุระจำเป็นคือเมื่อเดินทางไปแล้วไม่สามารถจะกลับได้ในวันเดียวนั้น ก็ทรงอนุญาตให้ไปแรมคืนได้คราวหนึ่งไม่เกินเจ็ดคืน เรียกว่าสัตตาหะ หากเกินกำหนดนี้ถือว่าไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษาจัดว่าพรรษาขาด สำหรับข้อยกเว้นให้ภิกษุจำพรรษาที่อื่นได้โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา เว้นแต่เกินเจ็ดวันได้แก่ หนึ่ง การไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย สอง การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ สาม การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมแซมกุฏิที่ชำรุด สี่ หากทายกนิมนต์ไปทำบุญก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ นอกจากนี้ หากระหว่างเดินทางตรงกับวันหยุดเข้าพรรษาพอดี พระภิกษุสงฆ์เข้ามา ทันในหมู่บ้านหรือในเมืองก็พอจะหาที่พักพิงได้ตามสมควรแต่ถ้ามาไม่ทันก็ต้องพึ่งโคนไม้ใหญ่เป็นที่พักแรม ชาวบ้านเห็นพระได้รับความลำบากเช่นนี้จึงช่วยกันปลูกเพิง เพื่อให้ท่านได้อาศัยพักฝนรวมกันหลายๆองค์ที่พักดังกล่าวนี้เรียกว่าวิหาร แปลว่าที่อยู่สงฆ์ เมื่อหมดแล้วพระสงฆ์ ท่านก็จะออกจาริกตามกิจของท่าน ครั้นถึงหน้าฝนใหม่ท่านก็จะกลับมาพักอีกเพราะสะดวกดี แต่บางท่านอยู่ประจำเลยบางทีมีเศรษฐีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็เลือกหาสถานที่สงบเงียบไม่ห่างไกลจากชุมชนนัก สร้างที่พักเรียกว่าอาราม ให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ดังเช่นปัจจุบันนี้ โดยปกติเครื่องใช้สอยของพระตามพุทธานุญาตให้มีประจำตัวนั้น มีเพียงอัฐบริขารอันได้แก่สบงจีวรสังฆติเข็มบาตรรัดประคต หม้อกรองน้ำและมีดโกนและกว่าพระจะหาที่พักแรมได้บางทีก็ถูกฝนต้นฤดูเปียกปอนมาชาวบ้านที่ใจบุญจึงถวายผ้าอาบน้ำฝนสำหรับให้ท่านได้ผลัดเปลี่ยนและถวายของจำเป็นแก่กิจวัตรประจำวันของท่านเป็นพิเศษในวันเข้าพรรษานับเป็นเหตุให้มีประเพณีทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษานี้สืบมา อย่างไรก็ตามแม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของพระภิกษุแต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสที่ดีจะได้ทำบุญรักษาศีลและชำระจิตใจให้ผ่องใสก่อนวันเข้าพรรษาชาวบ้านก็จะไปช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะซ่อมแซมกุฏิวิหารและอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษาก็จะไปรวม ทำบุญตักบาตรถวายเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องใช้เช่นสบู่ยาสีฟันเป็นต้น พร้อมฟังเทศน์ฟังธรรมและรักษาอุโบสถศีลกันที่วัด บางคนอาจตั้งใจงดเว้นอบายมุขต่างๆเป็นการพิเศษเช่นงดสุรางดฆ่าสัตว์เป็นต้น อนึ่งมารดาบิดาก็จะจัดพิธีอุปสมบทให้บุตรหลานของตนโดยถือกันว่าการเข้าบวชเรียนและอยู่ประจำพรรษาในระหว่างนี้จะได้รับอานิสงส์อย่างสูง นอกจากนี้ยังมีประเพณีสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือประเพณีหล่อเทียนพรรษา ประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษาซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล การหล่อเทียนพรรษานี้มีอยู่ประจำปีทุกปีเพราะในระยะเข้าพรรษาพระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัดเช้า เย็นและในการนี้จะต้องมีธูปเทียนจุดบูชาด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษาสำหรับให้พระภิกษุจุดเป็นการกุศลทานอย่างหนึ่ง เพราะเชื่อกันว่า ในการให้ทานด้วยแสงสว่างจะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญาตาสว่างไสว ตามชนบทนั้นการหล่อเทียนเข้าพรรษาทำกันอย่างเอิกเกริกสนุกสนานมาก เมื่อหล่อเสร็จแล้วก็จะมีการแห่แหนรอบอุโบสถสามรอบแล้วนำไปบูชาพระตลอดระยะเวลาสามเดือน บางแห่งก็มีการประกวดการตกแต่งมีการแห่แหนรอบเมืองด้วยริ้วขบวนที่สวยงาม โดยถือว่าเป็นงานประจำปีเลยทีเดียว ทั้งนี้ในปี สองห้าห้าแปด นี้วันเข้าพรรษาจะตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา ร่วมกิจกรรมทำเทียนจำนำพรรษา ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝนและจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร ร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมเทศนารักษาอุโบสถศีล อธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ
วัดเป็นบุญญาเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพพิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา สมเป็นศาลาแหล่งพักพึ่งใจ เห็นพระประธานเหนือแท่นทำรง เหมือนพุทธองค์เหนืออาจอุไร แต่ทำจุนเจือโอบเอื้อเราพ้องปัดป้องปวงภัย ขอน้อมดวงใจกราบไหว้วันทา วัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญ วัดเท่าเทียมกันด้วยแรงพัฒนา พระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลา มีจิตเมตตาต่อชาวสังคม ระฆังกังวานขานเร่งศรัทธา คิดพัฒนาวัดให้เหมาะสม ดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม วัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญ วัดเท่าเทียมกันด้วยแรงพัฒนา พระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลา มีจิตเมตตาต่อชาวสังคม ระฆังกังวานขานเร่งศรัทธา คิดพัฒนาวัดให้เหมาะสม ดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม